สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2566 แป๊บๆ จะสิ้นเดือนแล้วค่ะ ก็ขอให้แม่ๆ ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตื่นมาก็ขอให้สดชื่นแจ่มใส สำหรับคลิปนี้มาดูความปังของสามพี่น้องกันค่ะ ลีโอ ไรอัล น้องแก้มนะคะ เมื่อสามคนรวมตัวกัน เรตติ้งสูงขึ้นทุกวันเลยค่ะ สุดปังเลยค่ะ ตอนนี้น้องแก้มก็ได้เป็นลูกสาวแห่งชาติขวัญใจคอเพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งท่าน ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องแก้มสุภิสราด้วยนะคะ ถ้าดูจากกราฟ วันจันทร์เรตติ้งอยู่ที่ 3.00 วันอังคารเรตติ้งอยู่ที่ 3.10 ค่ะ วันพุธเรตติ้งขึ้นเป็น 3.23 วันพฤหัสเรตติ้งขึ้นเป็น 3.40 เลยนะคะแม่ๆ ถือว่าสูงมากๆ เลยค่ะ สามพี่น้องเล่นเอาเรตติ้งสูงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แสดงว่าเรตติ้งสูงขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ยังคงครองใจ FC แฟนคลับทั่วประเทศค่ะ FC แฟนคลับต่างก็ถูกอกถูกใจกดไลค์มากกว่า 2,600 นะคะ แสดงความคิดเห็นมากกว่า 480 รายการค่ะ กดแชร์ไปแล้ว 79 ครั้ง ถือว่าเยอะค่ะ FC แฟนคลับเข้ามาเม้นให้กำลังใจนะคะ บ้างก็บอกว่ายินดีด้วยจ้าลูกสาวแห่งชาติน่ารักมากๆ ส่วนใหญ่จะบอกว่าลูกสาวแห่งชาติน่ารักสวยเก่งร้องเพลงเพราะนะคะ FC ตัวจริงก็บอกว่าดีใจกับน้องแก้มด้วยนะคะ ยังรอชมและรอเชียร์ต่อไปจ้า ล่าสุดน้องแก้มสุภิสราก็ได้ครองแชมป์ไปแล้ว 18 สมัย พร้อมเงินรางวัลสะสมอยู่ที่ 427,883 บาท ก็ขอให้น้องแก้มรักษาแชมป์ไปยาวๆ นะคะ สู้ต่อไปค่ะคนเก่ง ฝากเป็นกำลังใจให้สามพี่น้องไรอัล ลีโอ น้องแก้มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ